สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน วันนี้ผมพาท่านผู้ชม มาดูการติดตั้งบานกระทุ้งห้องน้ำนะครับ แล้วก็ห้องอาบน้ำครับเป็นบานไม้นะครับ ก่อนที่จะติดตั้งบานกระทุ้งนะครับ ผมได้ก่ออิฐมอนโทษครับก่ออิฐมวลเบานะครับ เราต้องวัดบานกระทุ้งนะครับท่านผู้ชม บานกระทุ้งให้พอดีนะครับนี่ครับ ผมก็วัด คือเราวัดนะครับเนี่ยวัดกรอบนะครับ วัดให้ได้ ก่อนที่เราจะทำการ นี่ครับ ก่ออิฐมวลเบาครับ เราวัดให้พอดีกับบานกระทุ้งก่อนนะครับ แล้วเราค่อย ก่อนะก่อเสร็จเราก็ฉาบนะครับ ไม่ได้ติดบานกระทุ้งไปไม่ได้ติดบานกระทุ้งไปทีเดียวเลยเพราะเนื่องจากว่าเป็นไม้นะมันเป็นไม้สักครับเป็นไม้สัก ผมก็ได้ทำการก่อก่อนครับก่อแล้วก็ตัดอิฐมวลเบาให้พอดีนะวัดให้พอดีนะครับ วัดให้พอดี เราจะสามารถใส่ได้พอดีนะครับเนี่ยผมตัดแล้วใส่ได้พอดีก็จะมีช่องบ้างนะครับ มันก็มีช่องบ้างแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราใช้เอากระเบื้องปูแล้วก็เอากาวอัดนะครับ เอากาวอัดนะครับปูนกาวอัด ก็จะสามารถใช้ได้นะครับนี่ครับก็คือ1เราจะได้ไม่เสียดายไม้ครับ ไม้โดนปูนมันก็จะไม่สวยนะครับ นี่ครับคือเทคนิคง่ายๆ คือเราตัดให้ได้ช่องก่อนนะครับ ตัวยึดนะครับ ผมใช้สกรูยาวนะครับ เมื่อเราใส่มาครับด้านล่างด้านนอกนะครับ จะมีคิ้วนะครับนี่ครับจะเป็นคิ้วเนี่ยผมจะคอยดูนะครับนี่เขาจะเป็นคิ้วคิ้วปิดติดกับปูนพอดีครับเนี่ยตรงนี้จะเป็นคิ้วเนี่ยจะเห็นขอบนี่ครับนี่ครับเขาจะทำขอบไว้นะแปะกับฝาปูนพอดีเห็นไหมครับนี่ด้านในกัน อันนี้ติดกับปูนอันนี้ฝาปิดปูนพอดี ตรงนี้ครับจะเป็นคิ้วเป็นคิ้วสามารถปิดกับปูนด้านนอกได้พอดีนะครับ เสมอถ้าเราฉาบพอดีเสมอ ข้างในนะฮะจะหลบประมาณอยู่ที่ เพราะว่ากรอบเนี่ยอยู่ที่7 เซนนะครับ7 เซนแต่ปูนก่ออยู่ในประมาณ8 เซนบวกฉาบแล้วประมาณ1 เซนก็เดี๋ยวเราก็ใช้ปูกระเบื้องเสร็จเราก็จะอุดแนวตรงนี้นิดนึงครับก็จะใช้ได้ ส่วนการติดตั้งครับผมใช้สกรูยาวนะครับสกรูยาวอยู่ประมาณ3 นิ้วนะครับสกรูนี่ครับสกรูเจาะนะเจาะแล้วก็ยึดนะครับ ยึดสี่ด้าน เหมือนเราใส่ ลูกกรงเหล็กดัดนะครับ เราทำจะเหมือนลูกกรงเหล็กดัดนะครับ เราจะใส่เหมือนลูกกรงเหล็กดัดก็คือใช้สกรูยาวยึดกับปูนอิฐมวลเบาเอาแค่นี้ก็อยู่แล้วครับอันนี้ก็อยู่นะครับ นี่ครับ เทคนิคทำง่ายๆนะครับ เทคนิคงานง่ายๆ แต่เราใช้สกรูเกลียวนะสกรูเกลียวยาวเอาสกรูเกลียวยาวยึดสี่ด้านนะครับนี่ครับ1ด้านตัว2ตัว3ตัว แล้วก็4ตัว5ตัว แต่ตรงกลางผมไม่ได้ยึดนะถ้ายึดตรงกลางได้เดี๋ยวผมยึดตรงกลางอีก1ตัว ตรงนี้1ตัว เขาก็จะแน่นขึ้นนะครับ จะแน่นขึ้นนี่ครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ แล้วก็บานนี้ก็สามารถนะครับปิดเปิดได้นะครับ นะครับสาบานนี้สามารถปิดเปิดได้ปกตินะครับ เป็นบานกระทุ้งเป็นไม้นะครับนี่ครับ ก็ใช้ได้นะครับนี่ครับเทคนิคง่ายๆนะครับเวลาเราเสร็จปุ๊บก็ไม่ต้องเสียไม้นะครับ ผมบอกได้เลยครับแล้วก็เวลาเราฉาบ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกบานหนึ่งครับ ฝั่งทางโน้นทำเหมือนกันนะครับ นะครับ บานนี้ผม ก็ ปูกระเบื้องเสร็จแล้วครับนี่จะมีครับปูกระเบื้องเสร็จแล้วครับนี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรา จะใช้นะใช้กระเบื้องนะครับ กระเบื้อง นะใช้กระเบื้องตัดขนาดนี้คิ้วนะครับ ตัดแล้วก็แปะ นะครับ ตัดแล้วก็แปะคิ้วเนี่ยครับเนี่ยครับตัดแปะคิ้ว ตัดแปะคิ้วตามนี้แล้วครับเนี่ยครับเนี่ยตัดแปะคิ้วตามนี้เลยนะครับ ปูนกาวอัดแล้วก็แปะตามคิ้วคราวนี้ก็จะเป็นกระเบื้องพอดีนะครับ ก็จะเป็นโซนน้ำพอดีนะครับนี่ครับกระเบื้องตัดแปะครับ ขนาดเดียวกันแล้วครับ กระเบื้องตัดแปะ แล้วก็ปูนกาวอัด ทีนี้ก็จะไม่เห็นนะครับทีนี้ก็จะไม่เห็นนะคือนี้ก็จะเป็นกระเบื้องนะครับนี่ก็จะเป็นกระเบื้อง นี่เป็นกระเบื้องนะครับนี่ก็เป็นกระเบื้องนี่ครับ ตัดแปะอัดเลยนะครับ นี่ครับ เทคนิคง่ายๆครับ เวลาเสร็จผมก็ตัดกระเบื้องแบบนี้นะครับ นี่ครับการติดตั้งบานกระทุ้งนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมทางช่องสวนป่าร้อยล้านครับ การติดตั้งบานกระทุ้งแบบง่ายๆครับ เป็นบานกระทุ้งไม้นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับที่ติดตามชม